คือปกติพวกที่เป็นคนคลั่งเนี่ยคุณผู้ชมแล้วถือมีดถือไม้อะไรไปบุกทุบทำลายของ หลายๆเหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันแต่ว่าอาจจะแบบว่าอ่ะ ไม่เต็มหน่อยหรือคลั่งจากฤทธิ์ยาอะไรก็ว่ากันไปแต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี้ยหน้าก็ไม่เคยเห็นเป็นคนจากพื้นที่ไหนถือมีดมาแล้วก็บุกไปทุบทำลายข้าวของชาวบ้านเขาผวากันกลางดึกเดี๋ยวดูภาพกันอีกสักทีหนึ่งนะครับ
เฮ็ดหยังอีกล่ะอ้าว
อืม
นี่คือในแจ็คอายุ39
ค่ะ
ปี ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือ คุ้มคลั่งก็ใช้คำแบบคุ้มคลั่งก็ยังไม่แบบ ภาพก็ยังแบบวนๆเวียนๆนั่งๆนอนๆอยู่เนาะแต่อารมณ์ก็คือสติหลุดลอยไปแล้วอะ
ค่ะ
แล้วที่เห็นนั่นก็เป็นมีดแล้วก็ยาวเลยด้ามไล่ฟันข้าวของต่างๆไปทั่วหมู่บ้านโพนทองที่ตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงที่เลย ชาวบ้านหวาดผวาเพราะไม่รู้ว่าแจ็คเป็นใครมาจากไหนอย่างไรอยู่ดีๆก็บุกมาอาละวาดกลางดึกมีบางช่วงเดินดุ่มๆเข้าไปในบ้านเขาแล้วเจ้าของบ้านเขาหลับอยู่ นี่เจ้าของบ้าน ได้ยินเสียงหมาเห่าบ้านนี้เขาเรียกหมาเห่า มันก็เหมือนปลุกเจ้าของอะนะ
ค่ะ
เขาก็มาดูพอมาดูไม่กล้าออกมาไล่เพราะอะไรในมือก็มีมีดอยู่ใครจะออกมาถูกไหมเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังสะพุงให้มาจับกุมตัว ตำรวจ ไม่รู้ปลุกกันกลางดึกหรือที่โรงพักเขามีกันอยู่หลายนายอยู่แล้ว มากันยกขโยงมากันเลยต้องใช้คำนี้คุณผู้ชมดูนู่นไกลๆนู่น แล้วใครกล้าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปไหมมันก็ ต้องจัดกำลังทัพก่อนเป็นรูปตัววีหรือเปล่า ไม้งงไม้งามเตรียมมาให้พร้อมนี่แจ็คมาหยุดอยู่หน้าบ้านหลังนี้คุณผู้ชมตอนแรกพยายามจะคุยกันก่อนว่าแจ็คแจ็คบ้านอยู่ไหนโอ้โหมันจะใส่แล้วนะแจ็คแจ็คบ้านอยู่ไหนมีปัญหาอะไรคุยกันได้ แต่เหมือนแจ็คไม่อยากคุยด้วยเข้ามาสิเข้ามาสิอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูภาพนาทีตัดสินใจบุกชาร์จอีกทีนะครับ
เร็ววางมีดก่อน วางมีดวางมีด วางมีดวางมีดเร็ว วางมีดวางมีด วางมีดเร็ว ทำเลยทำเลยทำเลย ทำเลย ทำ
อ๋อ เสื้อขาวคือดู เช็คกระเบื้อง เสื้อขาวคือเช็คกระเบื้องพื้นแข็งแรงดีไหม จะไปใส่อะไรเขาขนาดนั้นเนาะ ก็ถาม เอาที่เท่าที่พอคุยรู้เรื่องนะแจ็คบ้านอยู่ไหนบอกแจ็คบ้านอยู่ขอนแก่น
ค่ะ อืม
แต่ท้องที่เกิดเหตุคือ วังสะพุงคือที่เลย
ค่ะ
มายังไงก่อนเดินมายังไงก่อน ก็มีอาการที่ เหมือนหลอนๆอ่ะเขานำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอดูอาการให้ก่อนว่า เป็นระดับไหนโดนตัวอะไรมาหรือยังไงเป็นแบบถาวรหรือเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวแค่ตอนเสพหรือไม่ได้เสพแล้วเป็นป่วยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ